กำลัง วิ่งว่าวครับพอดีผมอาบน้ำอยู่ก็เลยมาช้า ว่าวผมครับ ส่วนนู้นเครื่องบินฮะ ได้ยินเสียงซุ่มว่าวไหมครับ <laughs> พักผ่อนครับวันสิ้นปีครับ เดี๋ยวก็ไปช้อปปิ้งสักนิดนึง เพื่อหาอะไรมาลดหย่อนภาษีครับซื้อของฝากคุณพ่อ และก็ญาติๆนะ ลมแรงมากนะครับแต่เป็นลมข้างล่างครับข้างบนไม่น่าจะมีลมอะ แต่ยังไม่ลงนะ นี่รู้จะอยู่ไหมนะ ลมแห้งขนาดแต่ว่า มันลมข้างล่างบ่ เฮ้ยขึ้นอยู่นั่น เห็นไหมฮะ ซูมชัดๆครับจะได้เห็น วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าที่อากาศดีมากฮะ นี่ไกลมากนะครับเนี่ย นี่เรียกปกติฮะ เห็นไหมฮะไม่เห็นละ ก็ไล่มาดูเชือกฮะ ความสุขส่งท้ายปีของคนบ้านนอกอย่างผมนะฮะ สบายๆครับ เดี๋ยวเย็นๆก็ไปเที่ยว งานกาชาดและงานปีใหม่ที่อุบลนะ ในทุ่งศรีเมืองหน่อยครับ หายเลยว่ะ
<laughs> ชัวร์ปะ
เสือกเหลือสำนีครับบ่กล้าปล่อยไปยามมันไปไกลโพดยามมันขาดมันไปไกล อยู่บริเวณนอก
ชัวร์เป็นได้
โอ้ย ต้องใส่ถุงมือเนี่ย อ๋อ มาปล่อยวามกันครับ โชคดีปีใหม่พี่น้อง เมื่อวานป้อมสักดานว่า ใส่แว่นตาห้ามใส่แนวเนี่ยนั่น เบิ่งแล้วบ่รอ